สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอัปเดตในส่วนของเทคนิคนิดนึงแล้วกันในส่วนของคู่ทองคำนะครับ บางคนชอบเทรดทองคำมากๆ ผมก็มีอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ เป็นเทคนิคในการ retest ของกราฟนะครับ วิธีการดูจุด retest ดูยังไง อย่างแรกเลยนะครับ ในการดูจุด retest ดูจุดนี้ก่อนครับ การที่กราฟเป็นเทรนขาลงหรือว่ามีการเทลงมาแล้วมีการพักตัวขึ้นแบบนี้นะครับ ในจุดปลายไส้เทียนหรืออาจจะเป็นเนื้อเทียนก็ตามในการยกตัวครั้งแรกนะครับ ให้เราตีเส้นเอาไว้ก่อน1เส้น ให้เห็นเลยว่าเป็นเส้นนะฮะเพราะฉะนั้นในการที่เราจะดูจุด retest เนี่ยการที่กราฟมีการหลุดราคาแท่งไส้เทียนหรือเนื้อเทียนเดิมลงมาเนี่ยแล้วมีการพักตัวกลับขึ้นมา การที่เราจะ follow ต่อเนี่ยเราควรดูในส่วนของตรงแนวต้านก่อนหน้าคำว่าแนวต้านก่อนหน้าที่ผมมองไว้เป็นจุด retest คือตรงไส้เทียนเดิมหรือเนื้อเทียนที่เป็นแท่งก่อนหน้าที่เราตีเอาไว้นะครับ เป็นจุด retest ก็คือจุดไหนเดี๋ยวผมวงให้ดูนะครับ จุดนี้นี่จุดนี้ เห็นไหม จุดนี้ครับ อีกที่หนึ่งตอนนี้ก็ได้ราคา retest มาอีกรอบหนึ่งก็คือจุดนี้ เพราะฉะนั้นนะครับในการมองจุด retest การ follow ตามเทรนกราฟ ง่ายๆแค่นี้เอง ไปลองทำตามกันดู จับสังเกตของกราฟนะครับ นิสัยของกราฟดูไม่ยากนะครับสำหรับคู่ทองคำ